สวัสดีครับวันนี้นะครับจะมานำเสนอ การหาแรงภายในนะครับ ด้วยวิธีของอาจารย์ดอนนะครับ และการใช้ CCD Touch นะครับ ในการเช็คนะครับ อันดับแรกนะครับ จากรหัสการศึกษานะครับผมก็คือตัวท้ายนะครับ ลงท้ายด้วยเลข3นะครับตรงนี้นะครับจะเท่ากับ3นะครับ จุด G ตรงนี้เท่ากับ3และตรงนี้นะครับจะมีแรง action นะครับ ที่จุด A มี2แรงนะครับที่จุด G มี1แรงนะครับ หลังจากนั้นนะครับ จะสังเกตว่าแรงในแนวราบนะครับไม่มีแรงกระทำนะครับตรงนี้นะครับตรงนี้จะไม่มีแรงครับ หลังจากนั้นหาแรง reaction A นะครับ จะมีสูตรก็คือ แรงที่กระทำนะครับ คูณกับพื้นที่ที่เหลือนะครับหารด้วยพื้นที่ทั้งหมดก็คือ3คูณ8นะครับส่วนด้วย12นะครับจะเท่ากับ2นะครับตรงนี้นะครับเป็นแรงในแนวดิ่งนะครับเท่ากับ2นะครับ แล้วที่จุด G นะครับ สังเกตว่านะครับ มีแรงกระทำก็คือ3นะครับ พื้นที่ที่เหลือก็คือ4นะครับ12เหมือนเดิมนะครับ มีค่าเท่ากับ1นะครับนี่ก็คือมีค่าเท่ากับ1หลังจากนี้นะครับจะมาคำนวณด้วยวิธีของอาจารย์ดอนนะครับ ที่การคำนวณนะครับทำการวาดจุดของแต่ละจุดก่อนนะครับ ว่ามีแรงอะไรบ้างนะครับ การวาดเลยนะครับ นะครับ หลังจากวาดเสร็จแล้วนะครับ เริ่มแรกนะครับคำนวณที่จุด A นะครับ แรงนะครับที่เราหานะครับแรงนี้เท่ากับ2นะครับ และแรงในแนวนอนนะครับไม่มีนะครับเป็น zero force นะครับ และนะครับใน อีกแรงนะครับจะต้องเป็นแรงลงนะครับเพราะว่าแรง2นะครับเป็นแรงขึ้นนะครับ เพื่อทำให้ เกิดการหักล้างนะครับทำให้สมดุลกันพอดีนะครับถึงได้เป็น2นะครับ เป็นแรงอัดนะครับ จากนั้นจะได้นะครับ2แล้วนะครับ ตรงนี้ครับเป็นแรงอัดก็คือเท่ากับ2นะครับ สังเกตว่านะครับ จะมีแรงอัดขึ้นไปนะครับเท่ากับ2ครับจากนั้นนะครับ แรงที่กระทำใน เส้นทะแยงครับ ในจุดนี้นะครับ ในจุดนี้นะครับ จะเท่ากับ แรงดึงนะครับเท่ากับ2อย่างนั้นแรงดึงเท่ากับ2นะครับเราจะทำการวาดสามเหลี่ยมภายใน นี้มานะครับ ซึ่งนะครับ แรงที่เราได้เป็นแรงดึงนะครับแรงดึงนะครับมีค่าเป็นบวกนะครับ เท่ากับนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะหาแรง ที่เคลื่อนไปทาง แนวราบนะครับจากสูตรของ สามเหลี่ยมคล้ายนะครับ จากสูตรสามเหลี่ยมคล้ายนะครับ สมมติว่าให้ h นะครับ มีความยาวเท่ากับ h v แล้ว r นะครับ โดยมีค่านะครับเท่ากับ v ส่วน4นะครับ เท่ากับ h ส่วน4นะครับ เท่ากับ r รูท32นะครับ พอเราได้มาแล้วนะครับ แล้วก็ทำการ หาจุด หา ค่า h นะครับ เราแทน v เข้าไปนะครับ v ที่เราได้เมื่อกี้เท่ากับ2ส่วน4นะครับ เท่ากับ h ส่วน4อย่างนั้นนะ h มีค่าเท่ากับ2นะครับ ระยะตรงนี้นะครับมีค่าเท่ากับ2นะครับ มีทิศเป็นแรงดึงเหมือนกันนะครับ เมื่อเราได้เป็นแรงดึงแล้วนะครับ ในค่าส่วนของเส้นนี้นะครับจะมีค่าเป็นแรง อัดเข้าไปนะครับทางทิศทางตรงข้ามกันครับกับ2ครับ เราได้มาแล้วนะครับเราจะทำการคิดที่จุด C ต่อนะครับ จากจุด C นะครับเราได้แรง ของเส้นทะแยงครับเท่ากับ2แล้วก็2นะครับ ค่าตรงนี้นะครับเป็น zero force นะครับ จากนั้นนะครับตรง ในส่วนของเส้นนี้นะครับจะมีเป็นแรง กดลงมานะครับ2นะครับ แล้วก็จะมีแรงไปทาง ขวานะครับ2นะครับเพื่อทำให้ สมดุลนะครับ พอเราได้เสร็จแล้วนะครับ นี้เราได้เป็น zero จากรูปนะครับ เราได้เป็นแรงอัดมานะครับ เป็น2นะครับ เราจะเห็นว่ามีแรงกระทำลงมาจากภายนอกนะครับ เป็น3ครับ ดังนั้นนะครับ แรงภายในนะครับ จะต้องกระทำกลับไป ต้องเท่ากับ3นะครับ เราจะเห็นว่าเรามี2แล้วนะครับ ดังนั้นนะครับ แรงตรงแนวเฉียงตรงนี้นะครับ จะมีค่าเท่ากับ1นะครับ จะเห็นนะครับว่าเป็นแรงอัดนะครับ ดังนั้นนะครับ นี้ก็จะเป็นแรงอัดด้วยนะครับ ก็จะวาดเหมือนเดิมนะครับ แรงอัดนะครับ มีค่าเป็นลบนะครับ ก็จะได้เป็น1นะครับ ถ้าเราจะหา h นะครับดังนั้น h ก็คือมีค่าเท่ากับ1กันนะครับ หาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ บวก2ตรงนี้2นะครับ ลบ2นะครับ เราจะเห็นว่าตรงนี้นะครับ เป็นแรงอัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแรงอัดนะกับ2ตรงนี้นะครับ มีค่าเท่ากับ1นะครับ ดังนั้นนะครับ แรงที่กระทำในเส้นนี้นะครับ ก็มีค่าเท่ากับ1กันนะครับ พอเราได้เสร็จปุ๊บนะครับ เราก็มาคิดที่จุด E ต่อนะครับ ที่จุด E นะครับ เราจะหานะครับ แรงตรงนี้นะครับ แรงอัดเข้าไป2นะครับ แรงอัดตรงนี้นะครับเท่ากับ1นะครับ นี้ก็เท่ากับ1นะครับ แรงนี้ก็มีค่าเป็น1นะครับ ขออภัยนะครับ แรงตรงนี้นะครับ จะเห็นว่าแรงในฝั่งของจุด C นะครับ เป็นแรงดึงนะครับ ขออภัยนะครับต้องเป็นแรงดึงออกนะครับ2แล้วค่าตรงนี้นะครับ จะมีค่าเป็นแรงดึงเป็น1นะครับ เราก็จะได้ค่ามาแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับแรงเท่ากับ2นะเราได้ค่ามาแล้วนะครับ เราจะมาคิดที่จุด F ต่อนะครับ ที่จุด F นะครับ จากจุด E เมื่อสักครู่นะครับ จะมีแรงดึงนะครับ เท่ากับ1นะครับ มีแรงอัดตรงนี้นะครับเท่ากับ1อย่างนั้นนะครับ จะหาแรง ในแนวดิ่งนะครับ เมื่อมีแรง ลงแล้วนะครับ จะต้องเป็นแรงขึ้นนะครับ1นะครับ เป็นแรงอัดนะครับเข้าไปนะครับ อัดนะครับเป็นลบนะครับ ก็คือลบ1นะครับ จากการหานะครับตรงนี้ก็เป็น1นะครับ อย่างนั้นตรงนี้มีแรงอัดเท่ากับ1นะครับ จะสังเกตว่าแรงในส่วนนี้นะครับครบแล้วนะครับ อย่างนั้นตรงนี้นะครับเป็น0นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามาคิดที่จุด G นะครับ สังเกตว่าเป็นแรงอัดนะครับ คืออัด เป็น1นะครับ สังเกตว่านะครับ แรงในแนวดิ่งนะครับ สมดุลแล้วนะครับ ก็คือมีแรงขึ้นไป1นะครับ แรงประมาณ1นะครับ ในแนวราบนะครับ ก็คือตรงนี้ครับ ก็คือ1นะครับ เราก็จะได้เป็นบวก1ค่าตรงนี้นะครับ ก็เป็น บวก1นะครับ 1ครับ สังเกตว่าเราได้ ค่าต่างๆมาครบแล้วนะครับ ค่าทั้งหมดนะครับ เราได้มาแล้วนะครับ พอเราได้ค่ามาแล้วนะครับ เราจะทำการเช็คด้วย CCC Touch นะครับ CCC Touch นะครับ แอปของอาจารย์ดอนนะครับ เราทำการหา Touch นะครับ จะเห็นจากรูปนะครับ จากรูปทางด้านขวามือบนนะครับ ว่าค่าทั้งหมดนะครับ ที่เราได้มานะครับ เป็นยังไงนะครับ ซึ่งจากรูปนะครับ เราจะมาเริ่ม พล็อตข้อมูลต่างๆนะครับ จำนวนจุดต่อนะครับเท่ากับ8นะครับ ชิ้นส่วนนะครับ มีทั้งหมด13ชิ้นนะครับ หน้าตัด1นะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะมาการพล็อตตำแหน่งนะครับ จากตำแหน่งนะครับ ให้ดูที่ ตัวหนังสือสี ตัวเลขนะครับ สีม่วงนะครับ จากพิกัดนะครับ จุดที่1นะครับ คือ00นะครับ จุดที่2นะครับ คือ x นะครับเท่ากับ0นะครับ y นะครับเท่ากับ4นะครับ3นะครับ x เป็น4นะครับ ส่วน y นะครับเป็น0เหมือนเดิม จุดที่4นะครับ x นะครับเป็น4นะครับ y เป็น4นะครับ จุดที่5นะครับ x นะครับเป็น8นะครับ ส่วน y เป็น0นะครับ จุดที่6นะครับ8นะครับ x เป็น4นะครับ ขออภัยนะครับ x เป็น8นะครับ y เป็น4นะครับ จุดที่7นะครับ x เป็น12นะครับ y เป็น0นะครับ จุด8ก็เป็น12นะครับ y ก็เป็น4นะครับ หลังจากเราได้ จุดแล้วนะครับ เราจะทำการ ลงจุด support นะครับ จุด support นะครับเราจะเห็นว่าเป็น จุดที่อยู่ตรงจุดต่อที่1นะครับ กับจุดต่อที่7นะครับ แล้วทำการใส่นะครับ จุดต่อที่1นะครับ เป็นแบบ fix นะครับ ขออภัยนะครับ เป็นแบบ roller เป็นแบบ fix pin นะครับ ก็เป็น1 1นะครับ แล้วก็จุดที่7นะครับ เป็นแบบ roller นะครับ ก็เป็น0 1นะครับ พอเราได้จุด support มาแล้วนะครับ เราทำการ ลงชิ้นส่วนต่างๆนะครับ ชิ้นส่วนนะครับ เรา ให้สังเกตที่ตัวเลขสีฟ้านะครับ ชิ้นส่วนที่1นะครับ อยู่ที่1กับ3นะครับ ชิ้นส่วนที่2ก็เป็น3กับ5นะครับ ส่วนที่3นะครับ เป็น5กับ7นะครับ ชิ้นส่วนที่4นะครับเป็น2กับ4นะครับ ส่วน5นะครับ4กับ6นะครับ ชิ้นส่วนที่6ก็คือ6กับ8นะครับ ชิ้นส่วนที่7สังเกตที่สีฟ้านะครับชิ้นส่วนที่7ก็คือ1กับ2นะครับ ชิ้นส่วนที่8ก็คือ3กับ4นะครับ9ก็คือ5กับ6นะครับ ส่วน10นะครับ ก็คือ7กับ8นะครับ ชิ้นส่วนที่11นะครับ ก็คือ2กับ3นะครับ ชิ้นส่วนที่12นะครับ ก็คือ4กับ6ขออภัยนะครับ4กับ5นะครับ ต่อไปนะครับชิ้นส่วนที่13นะครับ ก็คือ6กับ7นะครับ แล้วก็กดนะครับ เราจะได้มาแล้วนะครับ ตรงตามกับแบบที่เรา ทำการร่างไว้นะครับ จาก บนขวานะครับ หลังจากนั้นนะครับ เรามา ให้สมบัติของวัสดุนะครับ จากที่อาจารย์กำหนดนะครับ พื้นที่หน้าตัดนะครับค่าเท่ากับ20นะครับ ส่วนโมดูลัสยืดหยุ่นนะครับ ก็คือ2ล้านนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะลง แรงนะครับที่กระทำนะครับ สังเกตนะครับว่ามีแรง P กระทำที่จุด C นะครับ ในแนวดิ่งนะครับ ดังนั้นแนวดิ่งนะครับ เป็นแนวลงนะครับ ถ้าสังเกตจากรูปด้าน ซ้ายสีเหลืองนะครับ สังเกตว่าแรงขึ้นนะครับ เป็นแรงบวกนะครับ แต่จากโจทย์นะครับเป็นแรงลงนะครับ แรงเราต้องใส่ค่าลบนะครับ ในหน่วยของ อันนี้ครับจะเป็นหน่วยของกิโลกรัมนะครับ แต่จากโจทย์นะครับเป็นตันนะครับ เราต้องใส่เป็น 3,000 นะครับ เป็นลบ 3,000 กิโลกรัมนะครับ สังเกตว่าจะเหมือนกับรูปแล้วนะครับ จากนั้นนะครับเราทำการ วิเคราะห์นะครับ ถ้าเราวิเคราะห์ออกมาได้ไหมโอเคนะครับ แปลว่ามีถูกแล้วทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราทำการเช็คนะครับ ว่าที่เราคำนวณมือ จากเมื่อสักครู่นี้นะครับ ถูกหรือไม่นะครับ ก็กด คลิกที่นี่ครับ ค่าแรงภายในชิ้นส่วนนะครับ จะสังเกตนะครับว่า ค่าแรงนะครับ ชิ้นส่วนที่2นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากันนะครับ ชิ้นส่วนที่3จะสังเกตว่าจากการคำนวณมือนะครับมีค่าเท่ากับคำนวณในเว็บนะครับของ CCT Touch นะครับ ดังนั้นนะครับ แปลว่านะครับเราได้คำนวณมือนะครับ ได้ถูกแล้วนะครับ ก็นะครับขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณครับ